สวัสดีค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่ได้พูดคุยกันถึงว่าเจ้าหน้าที่ได้ไปทำลายแหล่งผลิตของเมจิกสกินนะคะ และวันนี้จึงอยากจะมานำเสนอ 2 ข้อสังเกตนะคะ 2 เครื่องมือตรวจสอบให้กับทุกท่านเพื่อเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์ที่ท่านจะซื้อมาค่ะ สำหรับ 2 ข้อสังเกตนะคะ ข้อสังเกตแรกก็คือ มีการโฆษณาเวอร์เกินไปเกินความเป็นจริงนะคะ โดยมีการอ้างว่ามีอย.แล้วจะปลอดภัย กินแล้วผอมหุ่นดี ใช้แล้วจะขาวใสเปลี่ยนสีผิวได้ อันนี้นะคะถือว่าไม่ถูกต้องนะคะ และเป็นผลิตภัณฑ์อาหารจะต้องมาขออนุญาตโฆษณา จะต้องมีเลขที่อนุญาตโฆษณาก่อนนะคะ ต้องสังเกตเลขที่อนุญาตโฆษณาด้วยค่ะ ข้อที่2นะคะ คือถ้าใช้แล้วเห็นผลเร็ว หรือมีอาการผิดปกติใดๆ ต้องเอะใจ หยุดใช้แล้วมาสอบถามเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านท่านค่ะ และเรายังมี 2 เครื่องมือในการตรวจสอบนะคะ เครื่องมือแรกคือเป็นระบบตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของอย.ค่ะ ง่ายๆเลยคือให้ท่านเข้าไปที่ Google นะคะ พิมพ์คำว่าตรวจสอบเลขอย.นะคะ หลังจากนั้นนำเลขอย.จากข้างกล่องผลิตภัณฑ์ของท่านนะคะ ไปใส่ในโปรแกรม แล้วกดค้นหา ก็จะโชว์ให้เห็นค่ะว่ามีอยู่ในระบบหรือไม่ ไม่ใช่แค่เพียงเท่านั้น ท่านต้องเข้าไปเช็คด้วยว่าชื่อผลิตภัณฑ์และชื่อผู้ผลิตนะคะ ตรงกันกับข้างกล่องที่ท่านซื้อมาหรือไม่ นะคะ เครื่องมือตัวที่ 2 คือเว็บไซต์หน้าต่างเตือนภัยสุขภาพของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ทำดี.org/alert นะคะ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมผลิตภัณฑ์อันตรายนะคะ ที่เขาได้ตรวจสอบแล้วแสดงอยู่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ยา หรือเครื่องสำอาง ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นเทคนิคในการตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างง่ายๆ ให้กับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ